ใช้วันที่หนักสร้างหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม วันที่หนักไม่ใช่จุดจบ ในบางวัน ชีวิตก็หนักจนเรารู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในที่มืด บางครั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องงานที่กดดัน แต่เป็นความรู้สึกในใจที่เหมือนถูกบดขยี้ทีละน้อย เรามักตั้งคำถามว่าทำไมมันต้องยากขนาดนี้ หรือเราทำผิดอะไร ความจริงคือ วันที่หนักไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำลายเรา มันถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนเรา ให้เราได้ค้นพบพลังที่เราไม่เคยรู้ว่ามี เหมือนเหล็กที่ต้องผ่านไฟจึงจะแข็งแกร่งพอที่จะเป็นดาบ หัวใจของเราก็ต้องผ่านบททดสอบ เพื่อให้กลายเป็นหัวใจที่ทนทานต่อพายุของชีวิต และนี่คือเรื่องราวของการใช้วันที่หนัก สร้างหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม วันที่หนักคือครูที่เงียบที่สุด วันที่หนักไม่พูด ไม่ปลอบ ไม่อธิบายอะไรให้เราเข้าใจ มันแค่โยนเราลงไปในสนามทดสอบ แล้วรอดูว่าเราจะยอมแพ้หรือเลือกสู้ ลองนึกถึงคนที่ออกกำลังกายครั้งแรก กล้ามเนื้อปวดแทบขยับไม่ไหว แต่การปวดนั้นคือสัญญาณว่ามันกำลังเติบโต วันที่หนักก็เช่นกัน มันคือการยืดขยายหัวใจของเราให้รับมือได้มากขึ้น เรื่องจริงสั้นๆ ฉันเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกเลิกจ้างกะทันหัน หลังทำงานที่บริษัทเดิมมานานกว่า 10 ปี เธอเล่าว่า ช่วงแรกเหมือนทุกอย่างพังทลาย แต่ในความเงียบนั้น เธอเริ่มถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน และคำถามนี้นำไปสู่การเริ่มธุรกิจเล็ก ๆ ที่กลายเป็นความสุขของเธอในวันนี้ วันที่หนักจึงเป็นครูที่สอนเธอโดยไม่ใช้คำพูด ยอมรับว่ามันหนัก แต่ไม่ยอมให้มันหยุดเรา หลายคนเข้าใจผิดว่า ความแข็งแรงหมายถึงการไม่แสดงความอ่อนแอ แต่ความจริงคือ หัวใจที่แข็งแรงที่สุดคือหัวใจที่กล้ายอมรับว่า ฉันไม่ไหว เพราะการยอมรับไม่ได้ทำให้เราแพ้ แต่ทำให้เรากลับมาตั้งหลักได้เร็วขึ้น แนวทางปฏิบัติ เขียนสิ่งที่รู้สึก ไม่ต้องเรียงลำดับ ไม่ต้องสวยงาม แค่ปล่อยให้ความคิดไหลออกมา ตั้งเวลาร้องไห้ ฟังดูแปลก แต่การให้ตัวเองร้องไห้เต็มที่ 15 นาทีแล้วหยุด มันช่วยปลดปล่อยและควบคุมได้ บอกใครสักคน เพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือแม้แต่กลุ่มออนไลน์ที่เข้าใจเรา ประโยคเตือนใจ การยอมรับความเจ็บไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เรากล้าพอที่จะรักษามัน ใช้ความเจ็บเป็นพลังไม่ใช่พันธนาการ ความเจ็บปวดมีพลังสองด้าน มันสามารถกดเราลงหรือดันให้เราลุกขึ้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันอย่างไร ถ้าเราเอาแต่ถามว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน เราอาจติดอยู่ในกรงแห่งความทุกข์ แต่ถ้าเราถามว่า ฉันจะทำอะไรต่อจากนี้ เรากำลังหาทางออก ตัวอย่างแรงบันดาลใจ J.K. Rowling เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีเงินและอยู่ในภาวะซึมเศร้า เธอใช้ความเจ็บเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล วันที่หนักไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นแรงผลักให้เธอสร้างตำนาน ความแข็งแรงไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืน เราทุกคนอยากให้พรุ่งนี้มันดีขึ้นทันที แต่หัวใจไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อในชั่วข้ามคืน ความแข็งแรงมาจากการซ้อมเล็กๆ ซ้ำๆ ในแต่ละวัน เทคนิคเล็กๆ ในวันที่หนัก ตื่นมาแล้วขอบคุณสิ่งเล็กๆ แม้เพียงกาแฟแก้วหนึ่ง จัดเตียงให้เรียบร้อย เพื่อเริ่มวันด้วยความสำเร็จเล็กน้อย เดินออกไปข้างนอกสัก10 นาที เพื่อให้หัวใจได้หายใจ สร้างระบบพยุงใจในวันที่หนัก หัวใจที่แข็งแรง เติบโตได้เร็วขึ้นเมื่อมีคนพยุง เพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่คนที่เราแทบไม่รู้จัก ก็สามารถเป็นเส้นใยที่ช่วยให้เราไม่ขาด ไอเดียสร้างระบบพยุงใจ กลุ่มเพื่อนที่คอยส่งข้อความให้กำลังใจกันทุกเช้า บทเพลงหรือเพลย์ลิสต์ที่ทำให้รู้สึกมีพลัง บันทึกวันที่ฉันผ่านมาได้ ไว้ดูในวันที่รู้สึกหมดแรง มองหาความหมายจากความลำบาก ถ้าชีวิตคือหนังสือ วันที่หนักก็คือบทที่เต็มไปด้วยบททดสอบ บางครั้งบทนี้ไม่ได้สวยงาม แต่เป็นบทที่ทำให้เรื่องราวของเรา ลึกขึ้น ตัวอย่างจากชีวิตจริง ชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุจนต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิต ช่วงแรกเขามองว่าชีวิตจบแล้ว แต่วันหนึ่งเขาตัดสินใจเล่าเรื่องราวการฟื้นตัวของเขาบนโซเชียล วันนี้เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายพันคนที่กำลังเผชิญปัญหา จงจำไว้ว่า ฝนตกไม่นาน ท้องฟ้าจะกลับมาสว่าง นี่อาจเป็นประโยคที่ฟังจนชิน แต่ก็ยังจริงเสมอ ไม่มีพายุไหนที่อยู่ตลอดไป แม้แต่พายุใหญ่ที่สุดก็ต้องมีวันจบ และในวันนั้น เราจะได้เห็นว่า ตัวเองยืนอยู่บนพื้นที่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ได้วันที่ดีจะมาถึงเสมอ และวันที่หนักจะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่า เปลี่ยนความหนักให้เป็นแรงบันดาลใจ เราอาจไม่รู้ว่าใครกำลังมองเราอยู่ การที่เรายังลุกขึ้นเดินต่ออาจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนที่ไม่เคยบอกเราเลยก็ได้ ลองทำสิ่งเหล่านี้ เขียนเรื่องราวการผ่านวันที่หนักของตัวเอง แชร์บทเรียนที่ได้เพื่อให้คนอื่นไม่รู้สึกว่าพวกเขาอยู่ลำพัง ใช้พลังนี้สร้างสิ่งใหม่ เช่นงานอาสาหรือโครงการช่วยเหลือ ให้เวลากับการเยียวยา หัวใจไม่ใช่เครื่องจักร และการเยียวยาไม่มีกำหนดตายตัว การพักไม่ใช่การถอยหลัง แต่เป็นการสร้างแรงเพื่อก้าวต่อ สิ่งเล็กๆที่ช่วยเยียวยา ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะร่างกายมีผลต่อจิตใจ เดินในที่ที่มีต้นไม้เพื่อให้สมองหลั่งสารแห่งความสงบ ฟังเพลงที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย วันที่หนักคือของขวัญที่ถูกห่อด้วยความลำบาก เราอาจไม่อยากได้รับของขวัญชิ้นนี้ แต่เมื่อเราเปิดมันออก เราจะพบว่ามันมอบพลัง ความอดทน และความกล้าหาญที่เราไม่เคยรู้ว่ามี หัวใจที่แข็งแรงไม่ได้เกิดจากการใช้ชีวิตในวันที่สวยงาม แต่มันถูกสร้างขึ้นจากวันที่หนักที่สุด และวันหนึ่ง เมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะรู้ว่า เราไม่ได้แค่รอด แต่เราเติบโตจนเป็นคนใหม่ที่หัวใจแข็งแรงกว่าเดิม